สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูพิสมัยนะคะในวิชาคณิตศาสตร์เช่นเคยนะคะวันนี้คุณครูจะมาสอนต่อในเรื่องของการหาตัวไม่ทราบค่าในประโยคสัญลักษณ์นะคะเดี๋ยววันนี้เราไปเรียนกันเลยค่ะในหน้าที่82กับ83นะคะนักเรียนดูแบบฝึกหัดเลยนะคะคำสั่งบอกว่าเติมตัวเลขแสดงจำนวนลงในช่องสี่เหลี่ยมข้อ1โจทย์บอกว่า15บวก11เท่ากับเท่าไหร่ นักเรียนดูหลักหน่วยครูโยงนะ5ในหลักหน่วยกับ1ในหลักหน่วยนะคะเราจะเอา5หน่วยกับ1หน่วยบวกก่อน5หน่วยบวก1หน่วยคือ6หน่วย ใส่เลข6ไว้ก่อนนะคะต่อไปหลัก10 1 10บวก1 10ก็คือ2 10หรือ20หรือ20นั่นเองคำตอบข้อนี้ก็คือ26นะคะต่อไปก็ถามอีกว่า15บวกอะไรได้27ล่ะนะคะ15บวกอะไรได้27นักเรียนดูสังเกตเมื่อกี้นี่15บวก11ได้26นะ สังเกตไหม26เพิ่มมาอีก1เป็น27 15ก็น่าจะบวกตัวบวกเก่าเป็น11เพิ่มขึ้นมาก็น่าเป็น12เรียนดูก่อนนะว่า12ใช่ไหม ลองบวกเอา5บวก2หน่วย5บวก2หน่วย5หน่วยบวก2หน่วยเป็น7หน่วยถูกต้องไหมคะ1 10บวกอีก1 10กลายเป็น2 10เพราะนั้นคำตอบ12ก็น่าจะถูกต้องแล้วนะคะ ต่อไปถามต่ออีกว่า15บวกอะไรได้28ตรงนี้26 27 28นะคะเมื่อกี้นี้ตัวบวก11เพิ่มเป็นอีก1เป็น12ตรงนี้ก็น่าจะเพิ่มจาก12อีก1ก็น่าจะเป็น13ลองบวกดูนะคะ5บวก3 5บวก3เป็น8นะคะ5แล้ว6 7 8 1 10บวก1 10ก็คือ2 10เพราะนั้นคำตอบข้อนี้13ถูกต้อง นะคะต่อไปถามต่ออีกว่าแล้วอะไรบวกอะไรได้29ล่ะ ดูคำตอบสังเกต26 27 28 29ตรงนี้ก็น่าจะเป็นเอา15ก่อน15เพิ่มอีก1นะคะ28เพิ่มมาอีก1เป็น29ตรงนี้15ก็น่าจะบวกกับ14เด็กใส่14แล้วลองทดสอบดูก่อนว่าถูกต้องไหม5บวก4เป็น5แล้ว6 7 8 9ได้9ใช่ไหมคะ1 10บวก1 10เป็น2 10ถูกต้องนะคะเดี๋ยวทำให้ดูอีกหนึ่งข้อตัวอย่างข้อที่2 21บวก20เด็กๆก็เอา1หน่วยบวกกับ0หน่วยก่อน1หน่วยบวก0หน่วยเป็น1หน่วย นะคะ2 10บวกกับ2 10กลายเป็น40เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบ41นะ ต่อไปถามว่า21บวกอะไรได้42รู้แล้วใช่ไหมคะว่าตรงเนี้ย เพิ่มมาอีก1ตัวบวกคือ20ตรงนี้น่าจะบวกเพิ่มไปอีก1 10 1 1หน่วยนะคะ20บวกอีก1ก็กลายเป็น21ใช่ไหมคะลองดูนะ1หน่วยบวก1หน่วยเป็น2หน่วย2 10บวก2 10เป็น40คำตอบ42นี่ถูกต้องคำตอบ21นะคะต่อไปถามว่า21บวกอะไรได้43 41 42 43นะคะเพิ่มมาอีก1แล้วเพราะนั้นตัวตรงนี้ตัวบวกนี้ก็น่าจะเป็น22ใช่ไหมคะเพิ่มมาอีก1 1หน่วยบวก2หน่วยเป็น3หน่วย2 10บวก2 10เป็น40ต่อไปเขาถามว่าอะไรบวกอะไรได้44เราก็เอา21ตั้งไว้ก่อน นะคะตรงนี้43เพิ่มเป็น44เพราะนั้นตรงนี้22เพิ่มไปอีก1ก็ต้องเป็น23ทวนก่อนนะคะว่าถูกไหม1บวก3กลายเป็น4 2 10บวก2 10เป็น40นะคะสรุปถูกต้องนะคะเด็กเข้าใจไหมคุณครูจะให้เด็กทำต่อข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ6นะคะแล้วเดี๋ยวมีอีกหนึ่งหน้านะคะหน้าต่อไปหน้านี้อันนี้ไม่ยากนะคะ เด็กดูนะเขาบอกว่าให้ใช้เลขโดด5 6 7และ8แทนสัญลักษณ์ดาวสามเหลี่ยมแล้วก็วงกลมสีเขียวและสี่เหลี่ยมที่เป็นสีม่วงนะคะโดยที่ ดูนะคะสีม่วงตัวนี้ต้องมีค่ามากกว่าสีฟ้า เขาถามว่า ดาว เท่ากับสามเหลี่ยมบวก2ไม่รู้เลยเราจะเอาเลขมาใส่เลขอะไรมาใส่แทนสามเหลี่ยมก่อนนะคะเขาบอกว่า สีม่วงต้องมีค่ามากกว่าสีฟ้าเพราะนั้นสีฟ้าต้องน้อยที่สุดคุณครูจะลองทดลองใส่เลข5นะ ตรงนี้สมมุติว่าเป็น5สีฟ้าคือเลข5ถ้า5บวก2 5บวกกับ2ตรงนี้ต้องเป็นเลขอะไรคะ7ใช่ไหมคะตรงนี้เป็นเลข7ได้แล้วนะต่อไปเขาบอกว่าสีม่วงต้องมีค่ามากกว่าสีฟ้าสีม่วงคุณครูให้เป็นเลข6 6 6บวก2ได้อะไรคะ6บวก2เป็น6 7 8คำตอบข้อนี้เป็น8ได้แล้วนะคะเขาถามว่าเพราะฉะนั้นจะได้ดาวตัวเนี้ย คือเลขอะไรตอบเลข7ได้แล้วนะคะ แล้วสีฟ้าสามเหลี่ยมคือเลขอะไรคือเลข5ก็แทนไปเลยนะคะต่อไปสีเขียวคือเลขอะไรสีเขียวคือเลข8สีม่วงคือเลขอะไรคะเลข6ใส่อย่างเงี้ย คุณครูทำให้แล้วข้อนี้แต่นี้เรียนมาดูข้อที่ ต่อไปเขาบอกว่าให้หาตัวไม่ทราบค่า ในตรงนี้ วิธีง่ายๆเด็กก็ดูเขาบอกหัวใจบวก2เท่ากับดอกไม้ ดอกไม้2ดอกเท่ากับ24แล้วหัวใจเท่ากับอะไร เราต้องหาที่มันเป็นคู่ฝาแฝดกันก่อนนะคะอย่างเช่นเรารู้แล้วเนี่ยดอกไม้2ดอกนี้คือ24ก็แปลว่าฝาแฝดสมมุติว่า เหมือน10ถ้าฝาแฝดแบ่งครึ่งก็คือ5กับ5ต้องเท่ากันเพราะฉะนั้น24ตัวนี้แบ่งครึ่งก็จะได้เท่ากับ12นะคะข้อนี้12 12บวก12ดอกไม้ต้องมีค่าเท่ากันนะคะเป็น24เพราะฉะนั้นดอกไม้ตรงนี้ก็คือ12ด้วย เมื่อเราได้ตรงนี้แล้วอยากรู้ว่าหัวใจนี้มีค่าเท่าไหร่ อะไรบวก2ได้12ล่ะคะ ตรงนี้มี2แล้วอะไรบวก2ได้12ก็คือเลข10 10บวก2เท่ากับ12เพราะฉะนั้นหัวใจตรงนี้ก็มีค่าเป็น10นะคะเดี๋ยวครูให้เด็กๆลองไปคิดข้อ2ข้อ3ข้อ4เองไม่ยากค่อยๆคิดนะคะค่อยๆทำไม่ยากนะคะ วันนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ เป็นไงคะเด็กๆเข้าใจไหมคะ เมื่อเด็กเข้าใจแล้วเด็กๆก็ทำแบบฝึกหัดหน้าที่82กับ83นะคะทำเสร็จแล้วส่งลงในอัลบั้มให้คุณครูเช่นเคยนะคะวันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีค่ะ